เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เล่าถึงว่า เขา ดื่มไอ้เจ้าทูบ้าเนี่ยมาช่วยกันดื่มเจ้าทูบ้านี่เถอะดื่ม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 แล้วก็ ดื่มยังไงก็ไม่เมาดื่มยังไงก็ไม่เบาดื่มเข้าไปดื่มเข้าไปสนุกสนานนะคะแล้วก็ทำยังไงก็ไม่เมาลองฟังเพลงแต่ว่าทำนองน่าสนใจมากถ้าหากว่าใครที่เรียนดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันจะกลายเป็น ถ้าฟังไม่รู้จะนึกว่าเป็นโปรตุเกสหรือว่าเป็นทางอิตาเลียนเป็นยุโรปตอนใต้แต่ว่าดนตรีเนี่ยมันเดินทางมากับคนถามว่าเป็นเพลงที่เป็นสำเนียงเหมือนกับเพลงอื่นๆของบรูไนไหมของอินโดนีเซียไหมก็ไม่เดี๋ยวลองฟังดูนะคะเปลี่ยนเครื่องนิดหนึ่ง เพื่อให้ได้กลิ่นอายของความเป็น ยุโรปตะวันตกสักครู่นะคะ
Minso ik nam to ba lo mit mi bo ik no to paradise I lo Kon bang so ik nam to ba lo mit di bo ik no to paradise lo Babe hatan babe halak sang de kono ai alawe okesta sobade wazante oage halak sakete kono ai morawe.
เพลงน่ารักน่ารักใครคิดว่าเพลงนี้เนี่ยจะพูดถึง ไอ ความ สนุกสนานของคนที่ ดื่มด้วยกันนะคะแล้วก็อย่างที่คำอธิบายที่เราใช้นะคะในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือว่าเราไม่อยากเห็นแบบความเป็นวงดนตรีที่ผู้ฟังผู้เล่นแล้วก็วงดนตรีคือดนตรีที่เป็นลักษณะของการฟังและการเล่นเสมอหลายๆครั้งนะคะเพลงเหล่านี้เนี่ยที่เราเดินทางเนี่ยก็จะพบว่า คนเหมือนที่เมื่อก่อนนั้นนี้เหมือนซีฟีโลโมนเมื่อกี้นี้เราร้องไปด้วยกันเราเล่นไปด้วยกันนะคะโอเคขออยู่แถวๆนี้ไปก่อนฟิลิปปินส์ไม่ได้มีฟิลิปปินส์เมื่อกี้นี้เราฟังมาแล้วตั้ง3เพลงทั้งในส่วนที่เป็นของข้าวทั้งในส่วนที่เป็นของปลาในส่วนที่เป็นของวงเราเพลงถัดมาเพลงนี้พยายามจะค้นดังมังกะไลนะคะ ขอเนื้อร้องนิดนึงค่ะ ถัดไปนะคะดังมังกะไลเพลงนี้เนี่ย หลังหลายๆคน พยายามหามากเลยว่ามันมาจากที่ไหนตรงนั้นเองก็พยายามจะหาเพราะว่าทุกครั้งที่ค้นบางทีบางชาติก็บอกว่ามาจากอินโดนีเซียบางชาติก็บอกว่าเป็นเพลงของบรูไนจะเห็นได้เลยว่าความจริงแล้วในวัฒนธรรมหมู่เกาะที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นเนี่ยเราแทบแบ่งกันไม่ได้เลยนะคะว่ามาจากไหนเพลงนี้ก็เหมือนกันเรายังสนุกสนานอยู่นะคะเรายังพูดถึงว่าดังมังกะไลเนี่ยเป็นเพลงที่เขาเอาไว้เต้นเต้นไปทางซ้ายเต้นไปทางขวาตามกระแสคนไปเข้าไปอยู่ในกลางแสงไฟนะคะ นี่นะคือ จังหวะที่สถานขึ้น ยกเท้าขึ้นมายกท้องขึ้นมา อะไรเรียกว่าเขย่าตัวเช็คสะบัดสะบัดสะบัดสะโพกนะคะแล้วก็เดินทางไปที่ dance floor เดี๋ยวเราจะได้เต้นกันนะคะเดินที่ dance floor แล้วก็เต้นออกมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองฟังดูความจริงเพลงนี้นะคะเราลองเอามาทำ arrange กันเนี่ยมันเป็น reggae ska ได้เหมือนกันสามารถที่จะเป็นอารมณ์แบบใต้แสงจันทร์ full moon party ก็ได้นี่เป็นความสนุกสนานที่อยู่ในเสียงเพลงลองฟังนะคะอ่ะลองฟังพร้อม ดังมังกะไลค่ะ นะคะก็ นามากาลัย สนุกสนานสนุกสนานก่อนให้เห็นเลยว่ามันมีเพลงพวกนี้เนี่ยแหมทั้งเต้นทั้งรำตอนเย็นๆนะคะที่เราเดินทางเราก็จะเห็นบางทีดนตรีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตฮอลล์อยากจะบอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยออกไปหลังจากที่ชมเราแล้วเนี่ยขอให้มีกำลังใจในการที่จะไปเสาะแสวงหาดนตรีที่มันอยู่ตามท้องถนนดนตรีที่มันอยู่ตามร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยไปเถอะค่ะสนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็ขอมาที่เรื่องต่อไปนะคะ ก็เพลงถัดไปเนี่ยเป็นประเด็นที่เรา อยากพูดถึงมากๆเลยนะคะว่าอาเซียนเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าอาเซียนเนี่ยมีเพียงแค่10ชาติจริงหรือเราเรียนมาหลายครั้งแล้วว่ามันมีทั้งหมด10ธงชาติ10ประเทศแต่เราลืมไปบางอย่างจากการเดินทางของเราเนี่ยอย่างเช่นในประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเพลงลอยกระทงเพลงเดียวที่จะร้องได้ตั้งแต่เหนือจดใต้มันมีเพลงอื่นอีกที่คนเหนือรู้จักคนใต้รู้จักคนอีสานรู้จักแต่ว่าคนบางทีคนภาคกลางไม่รู้จัก ทีนี้การเดินทางของเราถัดไปเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านร่วมจินตนาการไปกับเราว่า อาเซียนถ้ามันไม่มีเพียง10ประเภท ถ้าเราไม่ได้มีเพียงไทยเฉยๆเรามีทั้งม้งมีทั้งกะเหรี่ยงมีทั้งมอญ มีทั้งลีซอนะคะเพลงถัดมาที่เราอยากจะแสดงตัวอย่างเล็กๆให้เห็นก็คือเป็นเพลงของฉานเราฟังนิดเดียวนะคะต้องขออนุญาตเล่นให้ฟัง เราฟังซิว่ามันเหมือนเพลงอะไร เหมือนเพลงอะไรคะ เหมือนวันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองตะวัง ชักไม่ใช่ลองฟัง นิดหนึ่ง เพลงนี้เนี่ยคล้ายลอยกระทงมากเลยแต่เป็นเพลง รำวงของไตหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าชนฉานนะคะเพลงนี้ฉานในเนื้อร้องเนี่ยบอกไว้ว่าสมัยใหม่ก็เรียกว่ารำวงสมัยเก่าภาษาไตก็เรียกว่ารำวงทำไมเราจะไม่รำวงด้วยกันทั้งพี่ทั้งน้องไตทั้งไตเก่าและไทยใหม่นะคะ ก่อนเพื่อที่ยืนยันไอ้ความ เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังอะไรอย่างหนึ่งนะคะว่านักดนตรีตรงนี้มีด้วยกันทั้งหมด4คนและแสดงว่ามีทั้งหมด4คน ทำนองเดียวกันเนี่ยเราจะทำให้มันดูซิว่าสำเนียงของแต่ละคนสมมุติว่าสาวน้อยน้องเอโกะนี่เล่นเป็นแบบคนออกเหนือออกญี่ปุ่นนิดนึงนะคะพ่อหนุ่มของเราตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นซออู้แล้วนะคะอาจารย์ออฟเปลี่ยนมาเป็นซออู้แล้วเรียบร้อยสำเนียงเนี่ยมันต่างกันได้ เพลงเดียวกันเราจะทำให้สำเนียงต่างกันได้อย่างไรขอเชิญรับชมรับฟังรำวงของไตค่ะ